สวัสดีค่ะ พวกเราทีมที่ สิบสาม จะเสนอโปรเจกต์ที่ สี่ แนวข้อสอบกพภาคก แนวข้อสอบกพภาคก อุปมาอุปไมย อุปมาอุปไมยคือคำบาลีสันสกฤตที่มาจากคำว่าอุปมาและอุปไมยมาประกอบกัน อุปมาคือสิ่งหรือข้อความที่ยกมาเปรียบ อุปไมยคือสิ่งหรือข้อความที่ถูกเปรียบเทียบ คำว่าอุปมาอุปไมยเมื่อรวมกันแล้วจึงหมายถึงถ้อยคำที่มีลักษณะเป็นสำนวนใช้เปรียบเทียบ ซึ่งจะมีคำว่า ราว เหมือน ดุจ ดั่ง อย่าง ราวกับ ข้อที่หนึ่ง ล้ม สะดุด กอไก่ ดักแด้ผีเสื้อ ขอไข่ เคี้ยว กลืน คอควาย สุก งอม งองู แต่ง หมั้น เฉลยนะคะ ตอบงองู แต่งหมั้น แต่งหมั้นเป็นความสัมพันธ์แบบคำหลังไปคำหน้า สะดุดก่อนแล้วถึงล้ม เช่นเดียวกับงองู มีพิธีหมั้นก่อนถึงจะแต่งงาน สำหรับข้อกอไก่ ขอไข่ และคอควาย เป็นความสัมพันธ์แบบคำหน้าไปคำหลัง ข้อกอไก่ ดักแด้ แล้วเปลี่ยนเป็นผีเสื้อ ขอไข่ เคี้ยวแล้วจึงกลืน คอควาย สุกแล้ว เมื่อสุกมากจะกลายเป็นงอมค่ะ
ข้อ สอง ฤดูฝน เข้าพรรษา กอไก่ ฤดูร้อน เมษา ขอไข่ ฤดูร้อน สงกรานต์ คอควาย ฤดูหนาว ธันวา งองู ลอยกระทง พฤศจิกายน เฉลยนะคะ ตอบข้อขอไข่ ฤดูร้อน สงกรานต์ ฤดูร้อนสงกรานต์เป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับฤดูและช่วงเวลาสำคัญ ซึ่งฤดูฝนจะตรงกับวันเข้าพรรษา เช่นเดียวกับฤดูร้อนจะตรงกับวันสงกรานต์ บทความ ลักษณะของบทความสั้นจะเป็นบทความทั่วไปที่มีความยาว สามถึงห้า บรรทัด ส่วนลักษณะของบทความจะมีความยาวมากกว่า สิบ บรรทัด จะเกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไป เช่น การออกกำลังกาย ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ การแพทย์ ข่าวสาร การป้องกันโรค เป็นต้น โดยส่วนใหญ่คำถามที่พบมากสำหรับการอ่านบทความคือ การหาใจความสำคัญ การหาข้อสรุป ถามความถูกต้อง ความถูกต้องโดยรวมของข้อความ ถามเกี่ยวกับความคิดของผู้เขียน
กองทัพบกได้ปรับปรุงกำลังรบ ให้มีความคล่องตัวในการเคลื่อนที่เข้าหาพื้นที่ที่เกิดปัญหา ปรับลดกำลังคนลงตามภัยคุกคามที่เปลี่ยนไป ตลอดจนเพิ่มระบบอาวุธให้มีความทันสมัยและคล่องตัวมากขึ้นตามนโยบายจิ๋วแต่แจ๋ว ข้อความนี้สรุปได้ว่าอย่างไร กอไก่ กองทัพบกปรับลดกำลังคนลงตามนโยบายจิ๋วแต่แจ๋ว ขอไข่ นโยบายจิ๋วแต่แจ๋ว เน้นการเพิ่ม เน้นการเพิ่มยุทโธปกรณ์ของทหาร คอควาย ภัยคุกคามที่ต้องใช้กำลังทหารมีความคลี่คลายลง งองู กองทัพบกเพิ่มระบบอาวุธและกำลังคนให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ตอบข้อคอควายนะคะ ภัยคุกคามที่ต้องใช้กำลังทหารมีความคลี่คลายลง เพราะข้อหนึ่งผิดเพราะ การปรับลดกำลังคนขึ้นกับสถานการณ์ภัยคุกคาม ข้อสองผิดเพราะในข้อความที่อ่านไม่ได้บอกว่าใครเป็นผู้กำหนดนโยบายจิ๋วแต่แจ๋ว ข้อสี่ผิดเพราะในข้อความที่อ่านกองทัพบกไม่ได้เพิ่มกำลังคน
สี่ เศรษฐกิจพอเพียง คือการสร้างอาชีพให้มีฐานะพอมีพอกิน เพียงพอที่จะพึ่งพาตนเองได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่า เศรษฐกิจพอเพียงต้องช่วยตัวเองไม่ฟุ่มเฟือยอยู่อย่างธรรมดา อยู่อย่างมีเหตุมีผล ถ้าเราดำเนินชีวิตเช่นนี้ก็คงมีเงินเหลือเก็บ จากบทความข้างต้น ใจความสำคัญคือข้อใด กอไก่ เศรษฐกิจพอเพียงทำให้มีเงินเหลือเก็บ ขอไข่ เศรษฐกิจพอเพียงคือไม่ฟุ่มเฟือยและมีเหตุผล คอควาย เศรษฐกิจพอเพียงทำให้มีฐานะพอมีพอกินพึ่งพาตนเองได้ งองู พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่าเศรษฐกิจพอเพียงต้องช่วยตัวเองไม่ฟุ่มเฟือยอยู่อย่างธรรมดาอยู่อย่างมีเหตุมีผล ก็จะตอบคอควายนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงทำให้มีฐานะพอมีพอกินพึ่งพาตนเองได้ เพราะใจความสำคัญในข้อความนี้นะคะ อยู่ที่ส่วนหน้า จุดประสงค์ก็คือต้องการบอกประโยชน์ของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ซึ่งในข้อกอไก่นะคะ เป็นเพียงบางส่วนของประโยชน์ของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ส่วนในข้อขอไข่นะคะ เขาแค่บอกความหมายบางส่วนของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ส่วนคอควายนะคะ ถูกต้องคำว่ามีฐานะนะคะ มีพอมีพอกิน ครอบคลุมความหมายของคำว่าสร้างงานสร้างอาชีพค่ะ ก็คือคอควายข้อนี้คือถูกต้องค่ะ ส่วนงองูนะคะ เป็น เป็นความหมายของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเฉยๆค่ะ สรุปนะคะในข้อนี้ก็คือตอบคอควายค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงทำให้มีฐานะพอมีพอกินพึ่งพาตนเองได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มพวกเรากลุ่มที่ สิบสาม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ